สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมา unbox เซตปฏิทินครบรอบ 20 ปีของ Ragnarok กันให้ดูนั้นนะคะ ทีนี้ก็ในเซตเนี่ยจะประกอบไปด้วยซองปฏิทินแบบนี้หน้าตาแบบนี้ มีความเงาเงาแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะมีรอยปะเล็กๆ ให้ทุกคนเนี่ยสามารถแกะออกได้ โดยที่ตัวซองเนี่ยไม่เสียหาย แล้วก็สามารถเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งภายในซองนี้ก็จะประกอบไปด้วยปฏิทิน1เล่มแบบนี้นะคะ น่ารัก ตัวปฏิทินเนี่ยก็เหมือนปฏิทินทั่วไป แต่มันมีความพิเศษตรงที่ข้างล่างตรงนี้ จะมีโค้ด item ให้ทุกคนเนี่ยเอาไปแลกเป็น item ในเกมเนาะของแต่ละเกม ซึ่งมีอยู่ 4 เกม โดยที่เกมของเราเนี่ยจะมี Ragnarok Online Ragnarok Online Classic แล้วก็ Ragnarok Tactics แล้วก็ The Lost Memory ค่ะ ซึ่งปฏิทินตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วตรงที่ปฏิทินอันนี้ไม่ได้มีตัว ส่วนที่ให้เราขูดโค้ดออกมานะคะ แต่ว่าจะเป็นการสกรีนโค้ดลงไปตรงนี้ได้เลย ก็ จะสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะทุกคน ค่ะ ก็ประมาณนี้ ส่วนรูปก็ จะแตกต่างกันไปในแต่ละเดือนแบบนี้ค่ะ ถัดมาเป็นซองการ์ด ซึ่งตัวซองการ์ดเนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนซองปฏิทินเหมือนกัน จะมีรอยประเล็กๆตรงนี้ให้เราสามารถดึงออกได้อย่างง่ายๆ ซึ่งข้างในเนี่ยจะประกอบไปด้วยการ์ด4แบบ การ์ด4แบบเนี่ยก็มาจากเกม4เกมที่ได้พูดไปเมื่อกี้นะคะ แต่ละเกมเนี่ยก็จะมีลายให้เราได้สุ่มสะสมกันอีกของแต่ละเกม ซึ่งมีถึง5ลายด้วยกัน ทีนี้นอกจากจะสุ่มลายแล้ว ยังมีการสุ่มระดับ การ์ดอีกด้วย ซึ่ง ไอเทมเนี่ยก็จะแตกต่างไปในแต่ละการ์ดแล้วก็ระดับของการ์ด ซึ่งระดับของการ์ดเนี่ยมีอยู่2แบบ ก็คือเป็น normal card แล้วก็ rare card ค่ะ normal card จะเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ มีรูปอยู่ข้างหน้า แล้วข้างหลัง ก็จะมีโค้ดสกรีนอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ ตรงนี้ เป็นเคลือบด้านทั้งสองด้านเลย ใช่แบบนี้ ส่วนถัดมาถ้าเป็น rare card ซึ่งจะสามารถลุ้นรับ rare item ได้จากการ์ดนี้ จะมีการเคลือบโฮโลแกรมวิบวับ แบบนี้ แล้วก็ข้างหลังเหมือนกับการ์ดตัว normal card เลยก็คือจะมีโค้ดสกรีนอยู่ข้างหลังแบบนี้ค่ะ นี่ก็คือหน้าตาของเซตปฏิทินครบรอบ 20 ปีของ Ragnarok ที่ทุกคนจะได้รับกันไปนะคะ ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะทำการเปิดพัสดุทุกครั้ง ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยถ่ายวิดีโอไว้ก่อนเพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของทุกคนด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมปฏิทินครบรอบ 20 ปีของ Ragnarok ในครั้งนี้ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับเกม Ragnarok ของเรานั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ
그래비티.